Ask me if I give a fuck about fame. Recently I just don't give a fuck about a thing. Ask me if I give a fuck about a diss.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ แม็กคามิล วันนี้ผมมีเรื่องเล่าจากชาวเน็ตท่านหนึ่ง มาเล่าให้ทุกท่านฟังกันครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การเห็นผีครั้งแรกครับ ผมจะขอเล่าตามที่เขาเขียนมาเลยนะครับ ย้อนไปสักปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนนั้นในมหาลัย ผมเป็นดีเจ จัดวิทยุวงจรปิด รุ่นพี่ก็จัด และแกก็ไปจัดรายการวิทยุ เอฟ เอ็ม ด้วย เพราะมีใบผู้ประกาศ วันหนึ่งแกชวนไปจัดรายการ บอกให้ผมช่วยแกเลือกแผ่น ช่วยแกรับโทรศัพท์ที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม แต่ไม่เป็นไรครับ อยู่ไม่ไกลจากวิไลเท่าไหร่ แต่ก็ไกลจากบ้านผมพอสมควร พอเลิกเรียนกลับบ้านอาบน้ำ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับแกที่หอพักครับ อยู่ไม่ไกลจากวิทยาลัยเท่าไหร่ ตอนนั้นก็สักสองทุ่มได้ ไม่มีอะไรก็จัดรายการกันตามปกติ จัดจนถึงห้าทุ่ม พอพากันเก็บของ ขี่รถกลับ ก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวตรงสี่แยก มีตลาดโต้รุ่งอยู่ กินกันจนเสร็จ ดูนาฬิกาตอนนั้นจำได้ว่าเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่ง ก็ขี่รถผ่านสี่แยก ตอนนั้นให้พี่เขาเป็นคนขับแล้วผมซ้อน พอขี่เลยสี่แยกมาจะเป็นด้านหลังของวิทยาลัย มันจะมีห้วยเล็กๆและมีสะพานอยู่ อยู่ดีๆพี่เขาก็พูดขึ้นมาว่า เต้ย เพื่อนแกนะ แล้วก็ชี้ให้ผมมองไปทางสะพาน ผมหันไปทางขวาตามที่แกบอก เห็นเป็นคนนั่งอยู่บนราวสะพาน ก้มหน้าอยู่ ผมยาว ไฟตรงนั้นก็ไม่มี มืดมาก มีแค่แสงสลัวๆของหลอดไฟสีส้มที่อยู่ริมทางเท่านั้น คนบ้ามั้งพี่ ผมตอบไป แกตอบว่า หรอ แต่พี่ว่ามันไม่มีแขนนะ ผมเลยหันไปอีกที ตอนนั้นรถยังไม่พ้นจากระยะสะพาน ผมลองดูแบบพิจารณาดีๆ ก็พบว่าไม่มีสัณฐานว่าร่างนั้นมีแขน แล้วพอดูดีๆ สีเสื้อเขา มีสีม่อๆเปื้อนๆเหมือนสีเลือด คล้ายๆฝุ่นหรือเลือดเก่าๆ ผมอธิบายไม่ถูกครับ ผมก็ยาวกระเซอะกระเซิง ยังคงก้มหน้าเหมือนเดิม ดูไม่ออกเลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย จนพี่เขาขี่รถไปถึงหอ แกก็บอกว่าให้ผมขับรถดีๆ ผมเลยถามแกว่าเมื่อกี้มันคืออะไรอะพี่ แกก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก รีบกลับเถอะ พี่เขาก็เข้าห้องไป ผมก็เลยขี่รถออกมา ขาออกมาถึงสังเกตว่าซอยนี้มันคือกำแพงวัดป่าที่มืดน่ากลัวมาก ทำไมตอนผมเข้ามาผมไม่ได้สังเกต แต่ก็ขี่รถมาถึงปากซอย ตอนนั้นเลี้ยวซ้ายคือทางกลับบ้าน เลี้ยวขวาคือทางกลับไปที่สะพานครับ ใจผมอยากขี่กลับไปที่สะพาน จะได้ดูให้เห็นชัดๆว่าเมื่อกี้นี้มันคืออะไร เกิดมาผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ในชีวิตมาก่อน ให้มันรู้กันไป เหมือนมีเสียงแวบเข้ามาในหัว ว่าแล้วถ้าขี่ไปเจอพอเข้าไปใกล้ร่างนั้นหายแวบไปต่อหน้าต่อตาล่ะ ผมคิดว่าผมคงเป็นบ้าแน่ๆ ตอนนั้นคือตอนตีหนึ่งกว่าแล้ว ผมตัดสินใจเลี้ยวซ้ายขี่กลับบ้านแบบหลับหูหลับตา มันก็ตั้งเจ็ดกิโล เปลี่ยว นานๆทีถึงจะมีรถผ่านมาคันหนึ่ง มันเลยทำให้ถนนเส้นนี้น่ากลัวมาก มารู้จากคนแถวนั้น คือสี่แยกนั้นมีอุบัติเหตุใหญ่บ่อย แม้จะมีไฟแดง แต่คนก็ชอบฝ่า จนเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ น่าจะเป็นร้อยศพ ทุกวันนี้แม้จะเจริญแล้ว แต่ก็ยังมีเหตุการณ์อยู่เรื่อยๆ นี่คือครั้งแรกที่เจอ และเชื่อว่ามีจริง เลยเบิกเนตรเลย เพราะหลังจากนั้นก็เจออีก และสัมผัสได้บ่อยๆ แต่เจอแบบเป็นตัวเป็นๆแค่ครั้งนี้กับอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นก็เห็นวับวับแวบแวบฝัน วิญญาณญาติมาหามากกว่าไม่น่ากลัวครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าประสบการณ์การเห็นผีครั้งแรก หากเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ